สวัสดีนะครับทุกคน ในวันนี้ครับผมมีเนื้อเรื่องเสริมจาก ดี แอล ซี Heartland เนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันนะ ก่อนจะเริ่มเล่าเนื้อเรื่องนะครับ ผมขอบอกก่อนเลยว่า เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งมาปะติดปะต่อได้ หลังจากที่ทางคุณโอ๊ตนะครับเพจแปลได้ก็แปลเนี่ยเขามาขอความช่วยเหลือจาก quest quest หนึ่ง โดย quest นี้นะครับจะมีชื่อว่า Delta Squad Fate หรือชะตากรรมของทีม Delta นั่นเอง และจากการคาดเดานะครับ Delta Squad น่าจะเป็นหนึ่งในทีมของดรฮอปแมนตรงบริเวณของ Marshall เอช คิว นั่นเองนะ กระดาษโน้ตเนื้อเรื่องนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด หก แผ่นเท่านั้น อ่ะ มา มาเริ่มกันที่กระดาษโน้ตแผ่นที่ หนึ่ง ดีกว่า เป็นกระดาษที่เพื่อนๆ จะได้เจอจากศพบริเวณของอุโมงค์แทรมบูวาเล่ เนื้อเรื่องจะมีตามนี้ครับ ทิมมอนบอกกับพวกเราว่า ถ้าเราต้านซอมบี้ไว้ไม่อยู่ เราต้องถอยทัพกลับไปที่โรงเลื่อยไม้แน่นอน ให้ตายสิ ขอให้เราเนี่ยต้านมันอยู่แล้วกันนะ ต่อมาครับกระดาษโน้ตแผ่นที่ สอง เพื่อนๆจะเจอได้ตรงบริเวณโรงเลื่อยไม้ของสเปนเซอร์มิล เนื้อความจะระบุว่าทิมมอนไม่รอดจากอุโมงค์ และพวกเรากำลังจะข้ามโซน farmland ไปแล้วพรุ่งนี้เช้า เราได้ส่งโจรออกไปเพื่อ scout ก่อน และหาพื้นที่ cover ให้กับพวกเราในขณะที่ทำการถอนกำลัง ต่อมาครับกระดาษแผ่นที่ สาม จะได้รับจากศพของโจรนะครับ หรือว่าคนที่ออกมา scout ก่อนนั่นแหละ บริเวณตรงยุ้งฉางนอกเมืองมาแชลนะครับ โจรบอกว่าตัวเขาเองจะกลับไปรวมกลุ่มกับทุกคน เมื่อทุกคนเนี่ยทำการอพยพไปถึงมาแชลแล้ว กระดาษเนื้อเรื่องแผ่นที่ สี่ เพื่อนๆจะได้เจอจากศพของคนที่มาแชล เอช คิว ข้อความระบุว่าโจรเห็นพวกเราแล้ว ตอนที่เราหลบหนีเข้ามาในมาแชล ขอแค่ว่าเราจะหาห้องเก็บอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เจนคินเนี่ยรู้จักนะ และคาดว่ามันจะอยู่บริเวณมาแชลตะวันตกด้วย อ่ะ ต่อไปครับ กระดาษเนื้อเรื่องแผ่นที่ ห้า ครับ เราจะได้จากศพของเจนคินนะ บริเวณด้านหลังของโรงไฟฟ้า แถวบ้านชไนเดอร์นะครับ เนื้อเรื่องระบุว่าเจนคินกำลังจะกลายร่างแล้ว และตอนนี้เราไม่มียา Plague Cure เหลืออยู่ด้วย จะกลับไปที่ เอช คิว เนี่ยก็ดูจะเปล่าประโยชน์ ฉันขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า และหวังว่าจะมีทางออกจากที่นี่ ตรงบริเวณแฟร์ฟิลด์นะ สุดท้ายครับกระดาษเนื้อเรื่องแผ่นที่ หก เราจะได้จากศพของคนที่หนีมานี่แหละ ตรงบริเวณแม่น้ำนะครับ เนื้อเรื่องเล่าว่าทีมเดลต้าทำภารกิจป้องกันอุโมงค์ล้มเหลว และตอนนี้สะพานเนี่ยก็ถูกตัดขาดไปแล้ว ตัวผมติดเชื้อ และทรัมบูวาเล่คงจะเป็นที่ตายของผม ในตอนนี้ผมเหลือตัวคนเดียว และไม่มีใครมาจัดการกับผมเลย ไม่เหมือนกับตอนที่ผมจัดการกับเจนคิน ให้อภัยผมด้วย โอเค เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับเนื้อเรื่องเสริมของใน ดี แอล ซี Heartland นะ กระดาษโน้ตทั้ง หก แผ่นนะครับ เพื่อนๆ ไปตามเก็บกันด้วย เพราะว่าจะได้ทราบเนื้อเรื่องก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สอง การตามเก็บเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ achievement ที่ชื่อว่า Shot in the Dark เงื่อนไขครับคือการตามเก็บอาวุธของ Echo ให้ครบทั้งตระกูล และของรางวัลจากการตามหากระดาษพวกนี้เนี่ย มันก็คือปืนของตระกูล Echo นั่นแหละนะครับ ครบเลย เพราะงั้นนะครับ ได้ประโยชน์ สอง ต่อนะ ถ้าติดขัดตรงไหน หาไม่เจอพิมพ์บอกไปเลยครับ เดี๋ยวผมไปช่วย โอเค ตามนั้นนะสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคยครับ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ